ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับ อย่างนี้ไม่แปลกนะมาตกกี่วันแล้วเนี่ยฮะ ตกวันแรกนะฮะ
เพิ่งตกครับเลยครับได้มาเลย
ตั้งใจจะมาแบบสบายๆหน่อยนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วเป็นไงฮะจุดคัดกรองเรามีคนเข้าคนออกคนอะไรอะไรต่างๆ เยี่ยมเพราะว่า ท่านท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็อยากให้ ให้ครมได้ มีไทยของเราในการทำงานแต่ก็ไม่อยากให้คนเยอะหรอกครับ นี่หรือว่ารถทั่วไปเลย
รถอันนี้รถโดยสารถ้ารถทั่วไปเราก็จะมีมีเจ้าพนักงานที่
ด่านนอกครับ
อ๋อด้านนอก
ด่านนอกความพร้อมรถความพร้อมคนขับรถแล้วก็สื่อสารสร้างการรับรู้กับพนักงานขับ
จะยัง
หมายว่าสมมติว่าอุดรเราเนี่ยประกาศเป็นจังหวัด มันก็จะเป็นจังหวัดซึ่งซึ่งเขาจะมีการตรวจคัดกรองคนเข้าจังหวัดนะแต่เข้าออกได้นะฮะแต่เวลาคุณไปบ้าน ในการจุดคัดกรองแล้วมีตรวจทางเข้าทางออกร้านขายยาท่านหลายนะ ก็ ใครไปซื้อยาอะไรก็นางกอนางขอนางงอมาซื้อยาแก้ไข้หวัดนะ
ก็มีข่าวดีคนโนนสะอาด
แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย คุณหมอเดี๋ยวเจลนี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะผมไปฟังมาว่าไอ้เจลเนี่ยต้องมีแอลกอฮอล์อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปทำเจ็ดสิบเนี่ย กดเข้ากดออก ระเหยไประเหยมาอาจจะเหลือหกสิบเก้าจะเป็นปัญหาก็เลยทำเจ็ดสิบห้าไว้
มองกล้องนะคะ
โอเคขอบคุณมาก ตองแล้วเนี่ยผมไม่ต้องกลัวนะ ไปมากนะ จุดแข็งของประเทศไทยนะผมมานั่งคุยกันนะ
ไม่ใช่อำเภอเราอำเภอเดียวมีอำเภอต่างๆมาช่วยกันด้วยครับ
ท่านฝากขอบคุณ ก็คือว่าบูรณาการร่วมไม้ร่วมมือกันที่ทั้งอสม
ช่วย ครับ
ประชาชนจิตอาสาคนช่วยกันภาคราชการช่วยกันเนี่ยนี่เป็นเป็น ปีนี้ได้สามหมื่นประชาชนร้อยเท่าไหร่ฮะ และกำลังผู้ใหญ่บ้านมาช่วยงานมีมี เบี้ยเสี่ยงภัยอะไรไหมได้ใช่ไหมฮะ ได้นะ
ผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้อง
จริงๆที่ที่เดินเดินเดินสายมาเนี่ยนะครับเป็นไม่ใช่เดินสายหรอกครับก็คือมาให้กำลังใจนะครับเอ่อผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับในเรื่องของการคัดกรองเรื่องของผู้ที่จะเดินทางนะครับในการที่จะคัดกรองในการที่จะไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับเอ่อโคโรนาเนี่ยฮะเอ่อสอง สองพันสิบเก้านี่นะฮะก็ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลายซึ่งได้ต้องตรากตรำทั้งเวลาทั้งหลายนะว่าก็มาให้กำลังใจว่าท่านทั้งหลายเนี่ยเอ่อจะเป็นคนที่ทำให้ การการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยมันก็ต้อง ให้หมดไปให้ได้ นะครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าส่วนหนึ่งก็คือมาจากความร่วมมือของประชาชนในทุกภาคส่วนนะครับสังคมไทยเป็นสังคมซึ่งซึ่งซึ่งอบอุ่นนะครับแล้วก็ผมมั่นใจนะว่าจากการได้ตรวจมาหลายๆหลาย จุดคัดกรองเนี่ยก็ได้เห็นว่าการทำหน้าที่ของผู้ปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลายจะเป็นตำรวจเป็นฝ่ายปกครองประชาชนอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหลายเนี่ยก็ร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีบางหมู่บ้านเองเนี่ยฮะยังสามารถบูรณาการการทำก็เรียกว่าเหมือนกับปิดหมู่บ้านนะครับโดยความร่วมมือประชาคมของชาวบ้านยินยอมร่วมกันแล้วก็ทำแล้วก็ชื่นใจว่า ในหมู่บ้านติดเชื้อเป็นศูนย์อย่างเงี้ยนะก็ถือเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี